ชมทุกท่านเลยนะครับผมอ่าเราก็กลับสวัสดีชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องมิกกี้เกมเหมือนแล้วยูฮูวันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในเกมซากุระนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นละคร <laughs> มาเฟียติดตามตัวหนึ่งวันนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันเลยไปดูกันเลย โอ้มันมาเยอะมากมาหลังบ้านแล้วเนี่ย โอ้ขนาดที่บ้านก็ยังมาเลยเหรอ ไอ้บอยช่วยฉันด้วยผมไม่ได้อยากเป็นประธานผมจะเป็นนักเรียนไอ้นี่
โอ้ ย
จะซัดให้
ฉันไม่อยากเป็นประธาน ฉันอยากเป็นนักเรียน
โอ้ย สวัสดีครับรุ่นพี่สวัสดีครับเอ็นในไอดอลของผมเลยไอ้ไออัดมาก
ฉันแค่แต่ง ฉันแค่แต่งเป็น เป็น ฉันเป็นนักธุรกิจ ฉันเป็นนักเรียนวันนี้ฉันจะเข้าชมรมนักธุรกิจ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ไม่เห็นฉันได้ฟันเลยโอ้ยมันมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยไอสองคนนั้นก็เดินไม่รู้จักอะไรเลย
โอ้ย พอได้แล้ว ฉันไม่อยาก
โอ้ยไอ้ลุงพวกนี้อะไรกันเนี่ย
ฉันไม่อยากเป็นประธาน ฉันอยากเป็นนักเรียน
ไอ้เหี้ยเหยียบเข้าไป ทุกคนครับหนีเร็ว
ฉันอยากไม่อยากเป็นประธาน ฉันอยากเป็นนักเรียนโอ้ย
หนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็ว
โอ้ย วันนี้ฉันจะไปเข้าชน ชม ชมรม
ฉันจะไปเข้าชมรมมวยแล้วไอ้พวกบ้านี่
วันนี้ฉันแค่จะไปเข้าชมรม
ทำแค่แต่งตัวอย่างนี้เลยไอ้ที่จะตามฉันไม่เนี่ยเดี๋ยวฟาดให้
เปิดเปิดเปิด โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย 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 เข้าออกกดกดกันโอ้ย
โอ้ย มันเยอะอะไรกันขนาดนี้เนี่ย ไอ้ ไปฉันจะไปซื้อขนมแล้วไอ้พวกนี้นี่ อะไรไม่รู้นะครับทุกคน
ไอ้โอ้ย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  อีป้านี่ ตามฉันไปทำไม หัวหน้านี่
โหยังก็ฝูงซอมบี้ตามมาเลยอะ
หัวหน้าครับหัวหน้า หัวหน้า โอ้ยตามฉันมาทำไม
โอ้รุ่นพี่ครับรุ่นพี่รุ่นพี่บินขึ้นไปทำไม เอ้ยฉันไม่ใช่รุ่นพี่แกโอ้ยแขนก็สะลึกสลักอะไรไม่รู้เนี่ย
ฉันไม่ใช่หัวหน้าแก แล้วนี่ขาฉันเป็นอะไรแล้วผมนี่ฉันจะต้องเป็นอะไร โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ยใครก็ได้ช่วย
เออ
เราปิดเสียงไว้นะครับน่ารำคาญ อ่าช่วยด้วย ตำรวจคุณตำรวจมาเฟียมาเฟียมันจะ
โอ้ยแล้วนี่ใครตายอีกเนี่ย
ฆ่าผม
โอ้ยช่วยด้วยฉันโดนลุม
มันมันฆ่าเจ้เหรอ
แต่ว่าเนี่ยครับเจเจขามัน
หรอเลย
อ้าย
แล้วถ้า แล้วถ้าเราฆ่ามันหนึ่งตัวแล้วมันจะฆ่าเราไหมอะ
โอ้ ย เห็นเกงในแล้ว
แล้วมันจะฆ่าเราไหมครับเจ๊
ว้ายไม่ค่ะไม่ค่ะ
เจ๊ครับ หรอเพราะว่าอะไร
ช่วยด้วยฉันโดนลุ
ทุกคน ฉันกับฝูงซอม
ม
บี้เลยตามมาเลยอะเราต้องเตรียมเสบียงไว้แล้วนะครับ
ไปแล้วไปไปแล้วอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
จะเป็นตาย
มาแล้วนะครับทุกคนโอ้ยมันมันมันจ้องหน้าเราเลยอ่ะ
จะจูบจะจูบ
อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ก็ให้มาโดนทนเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้รุ่นพี่รอพวกเราด้วย ฉันเป็นรุ่นพี่แกจะไม่ได้จะเป็นประธานฉันเป็นนักเรียนในพวกนี้นี่สมองเซลล์เลยกันเลยดูข้าเขาให้
นี่คุณ บริษัทไม่ได้จ้างคุณมานั่งเล่นมือถือหรอกนะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยเดี๋ยวเอาดาบฟาดเลย
วันหลังจะดูอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับได้ผมเตรียมบ้านไว้ถ่ายหนัง ไม่เป็นไรครับคุณโม ผมเต็มใจช่วยครับ
ค่ะ โอ้ยไม่ฆ่าดีกว่าไอ้พวกนี้มัน มาทำอะไรตรงนี้ฮะ โอ้โห ยังกับซอมบี้ตามมาเลยอ่ะ เอ้ย
เอ้ยอะไร
มันตามมากันมาทำไมโอ้ยทำไมเนี่ย เดี๋ยวให้
เฮ้ยขนมปังของฉันอยู่ไหนขนม
เดี๋ยวให้รุ่นพี่ชมนมต่อยมวยต่อยเข้าหน้าซัดเลย รุ่นพี่ครับช่วยด้วยช่วยด้วยรุ่นพี่ช่วยด้วย
รุ่นพี่รุ่นพี
ช่วยด้วยค่รับช่วยด้วยครับมาเฟียตามผมได้ไงมากันเที่ยวเลยโอ้โหวิ่งมาแล้วช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
อยากลองดูใช่ไหม
ฉันไม่มีเงินสด แต่ฉันมีบัตร
บัตรอะไรก็ช่างเอามาเถอะ
ฉันร้อยตำรวจโทเชอริลิน
เออ
คุณครับลงจากรถเดี๋ยวนี้เลย คุณครับลงจากรถเดี๋ยว
twenty twenty-one
I ain't never been with a baddie, with a baddie. So I added to the tally. I just remember I'm calling them Maddie. Like Max try send me the addy.
เฮ้ย เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย โอ้โหตามมากันเที่ยวเลยโอ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อจำได้จนนี้ฉันเคยเรียนนี่ โอ้ยไอ้พวกนี้
อะไร
ไม่มองมันเลยเหรอเนี่ย รุ่นพี่รุ่นพี่อยู่ทางนี้ รุ่นพี่อยู่ทางนี้
ตัดชุดโกโกวาด้วยงบเพียงแค่ศูนย์บาทอ่าเห็นเขาใส่กันเราก็อยากได้ลองรื้อตู้เสื้อผ้าดูมีชุดสีส้มแล้วก็สีเหลือง
มาแล้วลูกจ๋า
มาลองดูก็ประหยัดกว่าซื้อแหละวะเริ่มจากเอียบตัวนอกก่อนเราจะวัดตัวตัดแขนส่วนโค้งส่วนเว้าให้เรียบร้อยโชคดีที่มีคุณป้าตัดเสื้อได้ไอเราก็ช่วยได้อย่างเต็มที่แต่ไว้ช่วยดูนะมาที่ชุดสีเหลืองกันบ้างชายเสื้อสีเหลืองเราจะมาทำเป็นปกให้เหมือนกับต้นแบบมากที่สุดอ่ะอย่างน้อยๆก็ช่วยเย็บแนวสักหน่อยจะได้มีประโยชน์เสร็จแล้ว
นี่ไง ย่อ
มาแล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยาก
อยากเป็นคนค่ะ
อยากเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะ ตื่นมาก็มีผัวเลยค่ะ
อุ้ยน่าเกลียด น่าเกลียดมากเลยพูดจา
โอ้ยทุกคนคะมันแออัดไปหมดแล้ว ทุกคนครับไอ้มาเฟียมันจะทำอะไรกับเราไม่รู้ ใครก็ได้แค่โอ้โหจัง เยอะเยอะเยอะโชโชโชเออมาดิมาดิเล่นมวยก่อนนะวิ่งวิ่งนี่อ่ะเออเออ โอ้ มันจะตามมาทำไมเยอะเนี่ย จะเอานำเบลฟาดหัวอะไรดีไหมเนี่ยเออเออเออเคยเรียนมวยก่อนนะ จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางคืออะไร
นี่ไง นี่ไง ตายไปแล้วหนึ่ง จะได้ลดคน ซะบ้างเงี้ยโอ้โห ก็ให้โอ้โหไอ้อ้วนนี่ ตายไปแล้วหนึ่ง มาสู้กันนี้แหละไอ้ ตายไปแล้วอีกหนึ่ง นี่แน่ ตายไปแล้วอีกสอง นี่แน่ นี่แน่ เหลืออีกหนึ่งคน
ผ้าเช็ดตัวของผู้หญิง
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บาย
อย่าอย่าอย่าโท